มาก โอ้ใหญ่มากเลยเหรอ แล้วเมื่อคืนหนูไปดูที่ไหนมา หนูไปดูตรงไหน ริมน้ำเหรอ หนูไปริมน้ำมาเหรอ
ใช่เลย
หนูไปริมน้ำมา แล้วมีของเยอะไหมลูก
อืม
ของเยอะเปล่า เยอะ เยอะจริงเหรอ
เยอะมาก
ฮะ หรือว่าเขาเห็นแกเล่นว่าเยอะหมาเขาโมโหที่แกเล่นไงไอ้สองตัวนั้นน่ะ เออ
เออ รู้แล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้คุยเรื่องคุณกอยใช่ไหม โมโหมันเหรอ หรือโมโหแม่มัน
โมโหสองตัวนี้
หรือว่าโมโหแม่มัน
เออ
น่ารำคาญทั้งหมดแหละ ตึงแจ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 
อืม
เราไม่ใช่
เออ
อ่ะโอเคโอเคร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว